ค่ะ ชื่อนางสาวสุพรแซ่หลู่นะคะ เป็นไกด์ภาษาจีนค่ะ ขอขอบคุณห้าง MBK นะคะ
สวัสดีค่ะ ไกด์หลานนะคะ เป็นไกด์จีนนะคะ ขายจานชามนะคะ ขอขอบคุณทางห้างมาบุญครองมากที่ให้พื้นที่สถานที่ในการขายของอันนี้นะคะ ขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุจารีค่ะ เป็นไกด์ภาษาเยอรมันค่ะ ขอบพระคุณมาบุญครองมากนะคะ ที่ให้โอกาสเราได้มาขายของที่เนี่ยค่ะ Herzlich vielen Dank. Danke schön.
สวัสดีค่ะ ไกด์แซนดี้ค่ะ เป็นไกด์ภาษาญี่ปุ่นนะคะ ก็ขอบคุณ MBK นะคะ ที่ให้โอกาสพวกเราในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ありがとうございます
พี่หน่อยซากุระกาแฟโบราณ ขอบพระคุณ MBK ค่ะ ありがとうございました
สวัสดีค่ะ ชื่อไกด์รัตน์นะคะ ขอบคุณ MBK นะคะ 谢谢 MBK ฝังฉังนะคะ
สวัสดีค่ะ ไกด์นกกีฬารัตน์เพชรนินนะคะ เป็นไกด์ภาษาญี่ปุ่นค่ะ ขอบคุณ MBK นะคะ ありがとうございますขอบคุณค่ะ
ร้าน พี เอช ที Healthy Detox ขอบคุณ MBK นะครับ ที่ให้โอกาสมาออกบูธนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะนางสาวชยาภาสุปโนค่ะ ขนมจีนและปลากระเพาะปลาขอขอบคุณ MBK ค่ะ 谢谢 MBK 给我们
我叫秦可卿，中文导游，谢谢 MBK。
ครับ ผมไกด์สิริชัยนะครับ ไกด์ภาษาจีนนะครับ ขอบคุณ MBK นะครับ 谢谢你 ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ไกด์นิรพรนะคะ ของร้านป๊อปช้างนะคะเอ่อขอบคุณ MBK นะคะ ขอบคุณมากค่ะ Thank you so much ค่ะ
สวัสดีค่ะ ไกด์กาญจนานะคะ ไกด์ภาษาอังกฤษ ขอบคุณ MBK มากค่ะ Thank you so much.
สวัสดีครับ ไกด์จิตติครับเอ่อไกด์ภาษาอังกฤษ ขอบคุณ MBK ครับ Thank you very much.